ใหญ่เกินนะ ร้อน
เดี๋ยวก่อน
อะไรพี่คิม
หูยแดดร้อนขนาดนี้
ทำไม
หมวกเบิกไม่ใส่เหรอ
โอ้ยไม่กลัวหรอกเห็นไหมผิวขาวสวยหน้าใสขนาดนี้
อู้ร้อนมากเลยแดด โอ้ กลัวดำกลัวดำปิดก่อนเลย
กลัวดำเหรอ
กลัวดำใส่หมวกเลย
พี่คิมเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องกลัวดำแล้วจ้าเพราะนี่เลย พี่มีเฉิดหน้าเฉิดฉาย
อะไรเฉิดคืออะไร
เอาพี่คิมลองดูสิเขาเป็นครีมกันแดดนะคะ SPF 50 ด้วยแล้วก็แถมยังเป็นครีมรองพื้นด้วยเอาลองทาดูสิไม่เชื่อ
โหแล้วเอาอยู่แล้วแดดขนาดนี้แล้วดูดิหน้าเปลือยนะ
เอาอยู่ ดูหน้าดูด้วยสวยไหมสวยถามเองตอบเองไม่มีใครตอบจ้ะโอเคลองดูเอาลองทาดูเนื้อครีมเขาก่อนเขาเป็นครีมเหมือนครีมรองพื้นน่ะเห็นป่ะ
แดดแรงมากนะเอาอยู่เหรอ เอา เอ้ย้
เอ
อุ้ยเบานะ
ยดีเห็นป่ะเอาลองสองข้างเทียบกันดีเห็นป่ะหน้าขาวขึ้นแล้วกันแดดแล้วก็มีความรู้สึกแบบเบามาก
เบาเบา อุ้ยเบาเบายึดแล้วยึดละ
เจ๊
ให้ใช่ไหมยึดละ ให้ลองแล้วยึดละเอ้าแล้ววันนี้ จะไปไหนกันแดดร้อน
วันนี้เหรอคะนี่ไงแต่งตัวสีสวยแซ่บขนาดนี้นะคะก็ต้องไปกินอะไรที่มันแซ่บๆค่ะ
อะไรที่แซ่บๆมีแซ่บกับเมเปิ้ลอีกเหรอี
ไปไหม ม วันนี้ร้านนี้แซ่บมากต้องบอกเดี๋ยวต้องไปดูค่ะว่ามันแซ่บสมคำล่ำลือหรือเปล่าไปไหม
ไป
อ่ะไป
หิวละไปค่ะ
โอเคไปค่ะไป อ่ะพี่คิม
อืม
ถึงแล้วร้านนี้แหละที่จี้บอกว่าแซ่บมาก
อะไรแซ่บ
ฮะคนอ๋อไม่ใช่ร้านเนี้ยค่ะนี่เขาขึ้นชื่อมากเลยนะว่าร้าน
โอ้ยอะไรมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
ก็ใหญ่ไงก็บอกแล้วว่าร้านเนี้ยขึ้นชื่อมากเลยเรื่อง
โอ้โห
หอยที่ใหญ่มากหอยไม่ใช่ละหอยนี่หอยอะไปดูหอย
โอ้โห
หอยจ๋าอร่อยจีค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเมนูที่เขาขึ้นชื่อเลยสุดๆว่าหอยไม่สดหอยไม่ใหญ่เนี่ยเขาไม่ขาย
อืม อืม
อยากกินยัง
อยากกินแล้วอยากรู้ว่าหอยใหญ่จริงเปล่าเพราะว่าเห็นเขาโฆษณานี่หอยใหญ่มาก
โคตรใหญ่อ่ะไปเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
สั่งไว้สั่งไว้ยังเนี่ย
สั่งไว้แล
สั่งไว้แล้วเหรอโอ้หิวมาก
้วเพื่อทีมงานเพื่อพี่เพื่อน้องนนท์เดี๋ยวเราไปกินกันค่ะไปเข้าไปดูกันค่ะไป โอ้โห เป็นไง
โอ้โหจัดเต็มมากใหญ่มาก
จัดเต็มใหญ่มาก ใหญ่กว่าหอยพี่คิมปะ
ใหญ่สมชื่อ หอยเลี้ยงที่บ้าน
หอยที่เลี้ยงที่บ้าน
โอ้ใหญ่
ก็ถึงบอกไงร้านเนี้ยเขาบอกว่าถ้าหอยไม่สด หอยไม่ใหญ่เขาไม่ขาย และพี่รู้ว่าที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าเขายกมาจากสุราษฎร์ธานีเลยนะ
โอ้สดจริงๆอันนี้
สดจริงๆไม่ต้องไปไกลถึงสุราษฎร์ธานีแล้วก็สามารถสั่ง
ของดีเลยของดีสุราษฎร์
Delivery ไปกินที่บ้านได้ด้วย 500 บาท ขึ้นไปเนี่ยภายใน 5 กิโลเมตรแรกเนี่ยเขาส่งฟรีเลย
ยอดเลยใครอยู่แถวนี้นี่
สุดยอดไหม ใช่ที่เรานั่งอยู่อะค่ะ
สบาย
ก็เป็นสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ ยังไงลองมาทานกันได้ แต่ตอนเนี้ยไม่ไหวแล้ว
ขอชิมก่อนขอชิมก่อน
กินไหม ชิมก่อน ชิมเลย
คือสิงห์อยู่บ้านเมเปิ้ลเป็นอาทิตย์แล้วค่ะเป็นเดือนเป็นเดือนแล้ว
ไม่ได้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนสิ
วันนี้เพิ่งออก
คุณอยู่บ้านฉันเป็นเดือนแล้วนะ ก็วันนี้ต้องพาทีมงานมาหาอะไรแซ่บๆกินซะหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ออกมาสู่โลกภายนอกแล้วค่ะวันนี้ขออนุญาต
โอเคค่ะแม่เรา
อยู่บ้านหลายวัน
ชิมอะไรกันก่อนอันดับแรก คนถ่ายอยากกินใช่ไหมคุณงอน กินอะไรกับหอยสิเขาบอกว่าหอยขึ้นชื่อ
เอามา
หอยใหญ่จริงดูดิ
เอ้ยน้ำจิ้มมีหลายแบบเลย
เห็นไหมลืมบอกค่ะ
มีอะไรมั่ง
น้ำจิ้มที่นี่นะคะมีถึง 3 แบบด้วยกันก็คือ 1 มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ 2 มีน้ำจิ้มถั่ว แล้วก็ 3 มีน้ำจิ้มมะขาม ลองชิมดูว่า3แบบนี้ชอบแบบไหน
หอมมาก
เดี๋ยวชี่จะลองชิมดูก่อนกินหอย
เหมือนนั่งอยู่ริมทะเลเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ ริมทะเลนี่คือร้อนเหรอคะเหงื่อแตกใช่ไหมคะ
ใช่
เราชิมอะไรดีอะปกติเขาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดปะ
ใช่
จิ้มเลยนะ อุ้ยน้ำลายไหลอะ พี่ครีมอร่อยมาก อุ้ยสดมากเลยอะ เอาจริง
โอ้
คืออยากให้เพื่อนๆลอง สั่งไปทานกันนะคะ ก็รู้แหละว่าช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้เนาะแต่เนี่ย คือสดจริงๆ ไม่ต้องไปทะเลไม่ต้องไปแบบ ไม่ต้องออกจากบ้านอะ
ว้าว
ก็เหมือนได้กินอาหารทะเลแบบอยู่ที่บ้านนะคะ เนาะเฮ้ยพี่คิมอันนี้นำเสนออะเจ๊ชิมก่อน
ว้าวว้าวว้าวอันนี้อะไรคะ
หอยแครงชุบแป้งทอดไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนขอบอก
หอยแครงชุบแป้งทอด
ใช่
ต้องลอง
ต้องลองอ่ะ อันนี้น่าจะต้องกินกับน้ำจิ้มถั่วนะ อะไรที่เป็นทอดๆแบบเนี้ย
อ่ะลองดู
เห็นป่ะอ่ะลองชิมดูเราบอกความรู้สึกหน่อยว่ามันเป็นยังไง
อืม
อร่อยป่ะ
อืม
เออ ใช่ สาเหตุที่เขามีน้ำจิ้มถั่วเนี่ยมันคิดว่านะน่าจะต้องมากินกับอะไรทอดๆแบบนี้ค่ะ เนาะ เอออร่อยมาก นี่พี่แล้วร้านนี้นะคะมาตอนเช้าเขาไม่เปิดนะคะต้องมาเที่ยง
อืม
เปิดเที่ยงแล้วก็ปิด4 ทุ่มื
อ ม
เนาะโทรไปสั่งได้เลยนะคะ Delivery หรือจะมานั่งทานที่ร้านก็ได้แต่ช่วงนี้ เป็นช่วงของโควิดนะคะก็โต๊ะหนึ่งเนี่ยมาได้นั่งได้1ท่าน
อืม
แต่เราขอ VIP สักหน่อยนะคะวันนี้เพื่ออยากจะมาแนะนำอาหารให้เพื่อนๆได้ทานกันนะแต่เราก็เว้นระยะห่างกันเธออย่ามาอยู่ใกล้ฉัน
แต่เราอยู่บ้านด้วยกันเราอยู่บ้านด้วยกัน
เธออย่ามาอยู่ใกล้ฉัน
อุ้ยอัน
เฮ้ยกินต่อ
นี้ คืออะไร
กุ้งแม่น้ำนะคะ
ว้าว
เฮ้ยตัวใหญ่มาก
ดูมันสิ
ดูสิ
อุ้ย
พอละไม่ไหวละขอตักมันกินเลย จี้โคตรชอบเลยอะนะ
ค่อยๆราดปะมันต้องราดนี่ปะ
ลองราดข้าวปะ
ไม่รู้
ไม่อะชอบกินสดๆเลยได้ปะ
เอ้ยกินสดๆเลย
โคตรอร่อยอะ กรีดกรีดกรีดหาร้านได้แล้วทีหลังก็สั่งไปกินที่บ้านให้ป๊าป๊าหม่าม้ากินด้วยเพราะป๊าชอบมาก คือตัวเมเปิ้ลเองเนี่ยก็เป็นคนใต้เหมือนกันนะคะชอบกินอาหารทะเลแล้วก็ลองไปกินอาหารทะเลมาหลายๆที่เลย ที่นี่ถือว่าสุดยอดให้ผ่านเลยค่ะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
<coughs> น้องนนท์ อ่ะ สงสารพี่ให้ชิมพี่คิมถือกล้องให้นางหน่อย จัดการเอาของเธอเธอเอาไปส่วนตัวของเธอไป
ใช้มือเลยนะครับ
มือเลยจ้า
มือ
เฮ้ยของจริงนี่หว่า
ล้างแล้วล้างแล้ว
ล้างแล้วใช่ไหมเฮ้ยของจริงนี่หว่า
อืม
อร่อยไหม
น้ำจิ้มโคตรแซ่บ ว้าว ยังไงอ่ะ
เอาไปลอง
กินเนี่ย
น้องกินบูกินก็ไปดูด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 อ่ะเออ นั่นแหละของจริงนี่หว่า เฮ้ยอันนี้ก็
โคตรมันอ่ะ
ร่อยไหม
รอยไหมรอยย่างแรงเลย
อร่อย
ฮะ นี่คือจริงๆผัดหมี่กระเฉดเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นอีกเมนูนึงที่เปิ้ลชอบมากเลย นะน้องต้องลองแล้วล่ะ จะลองชิมดู พี่พิม อร่อย เราไม่ต้องถ่ายแล้วแหละพี่ว่า กินเถอะ
หอยหอย
เพราะมันอร่อยจริงๆนี่เลยค่ะ ใครที่ชอบหอยนางรมแบบใหญ่ๆสดๆนะคะนี่เลยใหญ่พอไหม ใหญ่มากอะดูดิเท่าหน้า โคตรใหญ่เลยอะอันนี้เมนูเด็ดอยากกินใช่ไหม ไม่กินหรอ
ผมไม่กินหอย
อุ้ยจริงหรอผมไม่กินหอยวะ
ไม่กิน
แล้วไม่กินหอยแล้วกินอะไร
ไม่เชื่อ พี่ไม่เชื่อหรอกว่านนท์ไม่กินหอยอ่ะ ใหญ่เกินนะ ที่นี่เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ร้านหอยจ๋าอร่อยจี๋นะคะ สาขาเกษตรนวมินทร์นะ รับรองว่าสุดยอดสุดยอด ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ถ่ายแล้วนะ ขอตัวไปกินก่อน จะเหลือเหรอ
สรุปเป็นลมไหมเป็นแรง
แต่มันอยู่ในชินจูกุพอดีพอดีพอดีเลย
ก็คือเดินแป๊บเดียว
ไม่เล่าแล้ว
เออ
เอาไงต่อเล่าต่อ
ไม่คือ
ก็ถ้ายังไม่เห็นขึ้นรูปคู่กับใครก็แปลว่าโสด เฮ้ย นี่ก็ว่ากินอะไร ไม่กินปลากินเต่า
แม่งลืมทาว่ะ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณ
ค่ะ
FC ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย โอเคค่ะ กลับมาแล้วนะคะ จากเมื่อกี้ที่ออกไปข้างนอกมาร้อนมากมากจริง ฟังจากเสียงร้อนจริงๆนะคะ คือถ้าไม่กลัวโควิดก็ต้องกลัวอากาศร้อนแล้วแหละ แต่ตอนนี้เปิ้ลว่านะ อากาศร้อนน่ากลัวโควิดอีก ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ออกไปไหนนะ ก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ แต่กลับมาปุ๊บก็มาถ่ายคลิป YouTube กับน้องปอยน้องเมาส์ต่อนะคะ ที่บ้านนี้ก็คือมียูทูบเบอร์เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นช่องของน้องเมาส์ช่องของน้องปอย และเร็วๆนี้จะมีช่องของมาม่าด้วย ต้องบอกว่าคุณแม่ของเมเปิลเองเนี่ยเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมากจริงๆนะคะ คือทำข้าวให้ลูกๆกินทุกวัน ก็เลยถ่าย YouTube ให้คุณแม่ซะเลย ก็คืออยากจะมาแนะนำในการคุณแม่เนาะอยากจะมาแนะนำสูตรอาหาร สูตรขนมต่างๆ ให้ แม่ๆทางบ้านหรือคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยเผื่อเอาไปทำตามกันได้บ้างนะคะ ยังไงวันนี้ก็โอเคกลับมาบ้านแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจกดทุกอย่างให้กับช่อง Maples Phatchuda Channel ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย